มาค่ะ เรามาดูกันนะคะ จะทำยังไงให้เราปัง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 เปี้ยงเปี้ยงใช่ไหมคะ เรามาดูกันค่ะ ให้ไพ่นะคะ เป็นตัวสื่อนะคะ บอกครูครูบาอาจารย์ของเราหน่อยสิคะทำยังไงอยากปังจังเลยชีวิตปังปังนะคะเฮงเฮงปังปังทุกด้านนะคะ การเงินการทองผู้คนรักใคร่นะคะ เปิดสัก5ใบเลยนะคะ ทำยังไงชีวิตจะปังนะคะ ปกติคุณก็เป็นคนที่ รักผู้คนอยู่แล้วนะคุณเป็นคนคิดดีอ่ะเป็นคนคิดดีไม่คิดร้ายใครนะคะ ใครๆก็รักคุณนะเนี่ยได้ไพ่ถ้วยมาเลยนะคะ คุณนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายอะค่ะ คอยดูแลคุณอยู่นะ เวลาคุณมีปัญหาอะไรแล้วแต่คุณสังเกตไหม มันจะผ่านอุปสรรคตรงนั้นไปได้อะแบบ ฉาดฉิวฉิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้นะ ปัญหาทุกอย่างที่เข้ามาค่ะ คุณจะมีไอเดียหรือว่าความคิดที่แบบผ่านมันไปได้ มันก็ Amazing นะนี่เห็นไหม คุณเป็นคนที่รักผู้คนและผู้คนก็รักคุณ ชีวิตคุณก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ มีแต่แบบ สิ่งดีๆให้แก่คนนะคะ เนี่ย ราชินีถ้วยขึ้นเยอะมาก เป็นคนที่จิตใจดีมากรักผู้คนและมีแต่คนรักคุณนะคะ หรือว่าจะมีข่าวดีเรื่องความรักหรือเปล่าหนอ ว้าว ถ้ามีผู้ชายเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ จะเป็นคนที่แบบว่า มาเข้ามาจุนเจือชีวิตคุณได้นะ เข้ามาสนับสนุนคุณทั้งการเงินการทองคำพูดวาจานะ เขาจะอายุมากกว่าคุณนะคะ ลองดูได้ใช่ไหม จะมาแล้วหรือเปล่า มาหรือยังนะคะ นั่นนะคะ happy ending มากเลย ลองสังเกตดูนะคะ ชีวิตคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ชายดูแลเนาะ แล้วก็น่าจะช่วงนี้น่าจะกำลังจะมีความรักหรือเปล่าคะ ไพ่ดีมากเลยค่ะ บอกแม่หมอด้วยนะจ๊ะ